สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาเที่ยวพากินกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการมาอยู่ที่บึงหนองบอนนะครับ ซึ่งการเดินทางก็สะดวกมากเลยนะครับ นี่คือจักรยานของผม แล้วก็คนที่คอยถ่ายรูปนะครับ ไปเช่าเขามา ก็ประมาณ 50 บาทนะครับ ตรงนู้นก็ห้องน้ำก่อนที่จะไปปั่นจักรยานกันนะครับ แล้ววันนี้จุดที่หนึ่งก็คือห้องน้ำก็คือจุดที่เราต้องไปเข้าห้องน้ำนะครับ ก่อนที่จะขึ้นทำการขี่จักรยาน ผมมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับ ผมกดเข้าไปที่โหมดออกกำลังกาย แล้วก็สไลด์ขึ้นไป แล้วก็มีปั่นจักรยานกลางแจ้ง มันยังไม่มีบันทึกผมจะเลือกอันนี้เลยนะครับ ผมขึ้นจักรยานแล้วก็จะกดโกเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ก็คือจุดที่สองของเรานะครับ ก็คือทางเข้าไปตรงนู้นเลยนะครับ จะมีชิงช้าให้นั่ง ซึ่งผมก็เคยปั่นเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมก็จะทำการปั่นเข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะให้ดูบรรยากาศด้านในว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับชมทุกท่านครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ก็คือจุดที่สามของเรานะครับ หลังจากตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็คือ ที่ระบายน้ำที่เขากำลังก่อสร้าง ซึ่งยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นวิวที่สวยที่สุดเลยนะครับ ถ้าเกิดมีแสงอ่อนๆเป็นตอนเย็นช่วง5:30ยิ่งสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจุดที่สี่กันเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่ห้าของเรา ไม่ใช่จุดที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะแค่จะมาบอกให้รู้ว่า นี่คือที่ระบายน้ำนะครับ หรือว่าประตูระบายน้ำเนี่ยแหละครับ ซึ่งเขาทำการสร้างเสร็จแล้ว เขาสร้างมานานมากแล้ว ผมก็เลยอยากจะมาบอกให้รู้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีห้องควบคุมนะครับ ไปชมจุดที่ห้ากันเลยครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ จุดที่ห้าที่ผมบอกไปตอนที่ถ่ายจุดที่สามไม่ใช่จุดที่สวยที่สุดนะครับ ผมเปลี่ยนใจมาถ่ายตรงนี้แทนนะครับ ซึ่งเป็นทางที่สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ลองดูดีๆนะครับ มันก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ดูตรงนู้นสิครับ เขากำลังก่อสร้างประตูระบายน้ำที่ใหญ่นะครับ ลองซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ จะเห็นคนงานด้วยนะครับ ซูมเข้าไปให้สุดก็จะเห็นคนงานนะครับ แล้วก็ลดลงมาแล้วก็ สุดท้ายจุดสุดท้ายก็คือจุดที่ 6 ซึ่งที่ผมบอกไปถ้ามีแสงอ่อนๆ มันก็จะสวยนะครับ ไปดูจุดที่ 6 กันเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือจุดที่ 6 ของเรานะครับ นี่ก็คือจุดที่ผมบอกว่าสวยที่สุดถ้ามีแสงอ่อนๆ ช่วงนี้ฝนมาก็เลยไม่ค่อยเห็นจุดที่สวยที่สุดนะครับ รอบแรกที่รีวิวไปก็ยังรีวิวไม่ค่อยเป็นนะคะ เพราะว่ารีวิวครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นช่วงที่ออกรายการครั้งแรกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมมายืนตรงนี้ก็อย่ากลัวนะครับ อย่ากลัวว่าเชือกมันขย่มนะครับ เวลาคนเดินมันก็จะขย่ม จักรยานขี่ก็ขย่มนะครับ เชือกขย่มตลอดเวลานะครับ มีคนขี่จักรยานผ่านไปก็จะขย่มนะครับ พื้นก็จะสั่นนิดนึงท่านผู้ชมก็ยืนบนนี้ก็อย่ากลัวกันนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เป็นไรนะครับ ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในช่องพากินกันนะครับ ซึ่งเป็นมื้ออาหารเย็น ผมสั่งอะไรไว้ไปดูกันครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพากินกันนะครับ อาหารเย็นของผมก็คือไก่ KFC นั่นเองครับ ผมจะทำการชิมมันนะครับ ในรถอาจได้ยินเสียงเพลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเปิดเพลงไว้อะครับ ลองชิมกันเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับ รสชาติมีเค็มๆมันๆนะครับ แล้วก็มีความกรอบที่หนังของมันนะครับ ซึ่งวันนี้ที่รีวิวกันอยู่ในช่วงพาเที่ยวพากินนะครับ ผมทำได้มากสุดเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแคลอรี่ ได้ 247 แคลอรี่ แล้วก็ปั่นได้ 3 กิโลจุด 70 เมตรนะครับ ก็ถือว่ามากอยู่นะครับ ไปชิมอันต่อไปนะครับ คือนักเก็ตนะครับ ผมจะชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อร่อยมากเลยครับ รสชาติคล้ายๆกันกับไก่ครับ
พอนะ พอแล้ว ลุกมา อ่ะ มา
สำหรับวันนี้รายการของเราพาเที่ยวพากินก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาพบกับผมเด็กชายศิรวิทย์สาบัวในรอบหน้านะครับ สวัสดีครับ